มีแล้วนะเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มชินแล้วครับใช่
เป็นไงบ้างบรรยากาศงานวันนี้แฟนๆมารอเจอเราค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
โอ้ต้อง ขอบคุณมากเลยนะครับต้องขอบคุณทุกคนเลยที่ที่มารอเจอกันด้วยเห็นว่าวันนี้ฝนตกด้วยใช่ไหมเออก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่เอ่ออะไรมาให้กำลังใจพวกเรากันนะครับ
ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์หรือยัง
โอ้ได้ลองแล้วครับได้ลองแล้ว บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยบอกเลยว่า ผมเนี่ยได้ไม่ใช่แค่คนไทยนะที่ซื้อนะเพราะว่า ผมไปเรียนต่างประเทศเนี่ยเพื่อนเพื่อนผมต่างประเทศทุกคนแทบจะใช้ CeraVe กันหมดเลยใช่เพราะต่างประเทศเนี่ยมันมีความเขาเรียกว่าอากาศแห้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็ก็ใช้กันบอกว่าดีมากเลยใช่
ฝากถึงแฟนๆวันนี้หน่อยการันตี
ใช่
ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ
ก็ก็ฝากด้วยนะครับ CeraVe นะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับสกินแคร์ครับก็ฝากด้วยนะครับ
วันนี้มาออกงาน คนเดียว
คนเดียวแล้วใช่
เป็นไงคะ
โอ้
อ่ะหายใจก่อนหายใจก่อน
โอ้ โอ้
เขาบอยลูกเขาบอยมาเขาบอย
ใช่ ก็โอเค ก็ก็ตื่นเต้นนะเพราะปกติก็ต้องก็ออกงานกับพี่ชายบ่อยซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ก็เหมือนมีมีพี่คอยที่คอยให้คำแนะนำเราตลอดใช่แต่เหมือนครั้งนี้เนี่ยมันเรามายืนด้วยขาตัวเองแล้ว <laughs> ยืนด้วยขาตัวเองแล้วใช่เราก็เลยต้องเราก็เลย นำบทเรียนที่คุณพี่ผมเนี่ยได้สอนผมมามาใช้ใช่
คุณพี่สอนอะไรบ้างเออ
คุณพี่ก็สอนการเอ่อวางตัวการทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยการวางตัวใช่หลักๆก็วางตัวเนี่ยแหละใช่
อืม
ก็
การเดินเหรอการเดินการโพสแบบ
การเดิน โอ้ส่วนเอ้ย ไม่มีนะอันนั้นอันนั้นเหมือนเขาพยายามปล่อยปล่อยให้เหมือนเป็นธรรมชาติของเรามากกว่าใช่ใช่
แล้วเราแอบไปดูของคุณพี่ไหมว่าแบบว่าตอนที่พี่เขาสัมภาษณ์เขาเป็นยังไง เออไปมีแอบดูไหมเอ๊ะมีดูไหม
เออ ไม่ถึงกับ search แต่ว่าเหมือนเลื่อนใน TikTok อย่างเงี้ยก็ดูเหมือนกันใช่
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปอยู่ตรงนั้นเหมือนกันเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวพี่เราจะไปเสิร์ฟ
เออตื่นตื่นตื่นเต้นมากเลยนะแบบเลื่อนแล้วเดี๋ยวเจอตัวเอง
ต้องกดไลค์ด้วยนะต้องกดไลค์แล้วกดแชร์
ตื่นเต้น อ๋อกดไลค์แน่นอนใช่ต้องไปกดไลค์ใช่
เออ
อ๋อใช่ใครบอกนะ
หลายๆคนหลายๆคน
อ๋อ อ๋อชาวเด็ดชาวเด็ด
พี่พี่ลืมกดชื่อมาลูก
อ๋ออ๋อครับขอบคุณมากเลยครับใช่
เออ
เออ ใช่
เออเห็นเห็นเห็นมีไปถ่ายรายการกับพี่ด้วยใช่ไหมคะรายการรายการเป็นไงบ้างใน part
ใช่ อ๋อก็สนุกมากเลยนะก็หลายๆหลายๆอย่างเนี่ยผมก็ยังไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันใช่ก็เหมือนได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกันใช่ครับ
แต่พอพออยู่นะแฟนๆมีคอมเมนต์ว่าอุ้ยอยู่กับพี่เข้าคู่กันจริงๆก็มีแซวพี่บ้าง
ใช่ก็ก็มันก็ต้องแซวกันบ้างเลยครับใช่เพราะเขาบีบรีฟมาอย่างนั้นนะไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีอะไรไงใช่
เออ เออ
ยังไงปกติเราอยู่ด้วยกันเราโบ๊ะว่าอะไรอย่างนี้กันอยู่แล้วปะ
ก็มีโบบายกันบ้างนะ
เออ
ใช่อย่างสีเหลือง
yellow
ใช่ประมาณนี้ ใช่ ประมาณนี้ครับใช่
เออ
ประมาณนี้
เราเราเรากับพี่วินนี่ใครเป็นคนตลกกว่ากัน
โอ้ ตอนนี้ก็สูสีกันอยู่นะกำลังแข่งกันอยู่ว่าใครจะเป็น number one ใช่
อ่ะแล้วถ้าเราเรามองในมุมเราเราว่าใคร นี่
เออ ก็ต้องเป็นผมอยู่แล้วสิ ก็อยากสีเหลือง เออ เห็นไหม ธรรมดาที่ไหน ใช่
สร้าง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 มีม เอออย่างพี่เราดุไหมคะ
ผมไม่ดุครับไม่ดุเลยใช่เพราะว่าเราเริ่มโตแล้วเราเริ่มคุยกันรู้เรื่องแล้วก็เลยก็เลย ก็เลยไม่ดุแล้วใช่
เออเออเออ
อะไรนะครับ โหเป็นในทุกๆทางเลยครับเพราะว่าพี่วินก็ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านเหมือนกันทั้งด้านวงการเนี่ยก็ใช้คำว่าประสบความสำเร็จได้ไหมก็ก็ถือว่าได้ครับแล้วก็มีทางด้านธุรกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเขาเรียกว่าครบเครื่องเลยครับใช่ เอาจริงๆเนี่ยเป้าหมายเนี่ยผมอยากลองทุกอย่างเลยนะทั้งร้องเพลงทั้งการแสดงทั้ง ทุกอย่างเลยในวงการครับใช่ อยากลอง ใช่ตอนตอนนี้ก็มีเรียนเรียนหมดทุกอย่างเลยครับทั้งร้องเพลงทั้งดนตรีทั้งการแสดงเรียนหมดทุกอย่างเลยครับใช่ เตรียมพร้อมครับใช่ครับ
อย่างนี้
กีโต้ไง อ๋ออีโต้ใช่ คือมันเป็นมุกตลกซ้อนตลกอีกทีใช่ถ้าเราเล่นถูกทุกคนมันเล่นถูกกันอยู่แล้ว เหนือชั้นใช่ ใช่
ได้มีโอกาสได้เจอกับแฟนคลับ มีแบบ
โห ล่าสุดก็น่าจะอีเวนต์ก่อนหน้านี้แหละครับใช่นี่ก็ long time no see มากเลยใช่ตอนนี้
อบอุ่นไหมคะ
อ๋ออบอุ่นมากเลยครับขอบคุณมากเลยทุกคนเขาอุตส่าห์มารอกันกันนานมากเลยอะผมว่าใช่โอ้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับใช่
ได้ถามเขาไหมว่าแบบเขาชอบอะไรในตัวเราหรือแบบมาติดตามเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อ๋อยังเลยครับ เดี๋ยวก็จะถามแล้วล่ะ
อาจจะยังไม่ค่อยมีมีแบบโอกาสได้คุยกับแฟนคลับมาก
ยังเลยครับยังไม่ได้จริงๆจังๆเลยใช่
ส่วนตัวเราเป็นคนที่ คนขี้อายใช่ไหมลูก
เออต้องต้องให้ชินก่อนใช่ถ้าอะไรใหม่ๆก็ยังจะนิดหน่อยใช่
หรือแบบต้องการออกงานบ่อย
ต้องออกงานบ่อยๆใช่เดี๋ยวก็น่าจะชินเองครับใช่
อะไรยังไงให้เราได้ติดตามคะ
อ๋อผลงานครับก็ตอนนี้ก็มีเอ่อรายการครับรายการ Win Mix Isuzu Win Mix Peak Trip ครับใช่ซึ่งตอนนี้มี สี่ อี พี แล้วใช่ครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีผลงานให้ทุกคนติดตามรอคอยอยู่แน่นอนครับใช่
แต่ที่แน่ๆเราจะเห็นมิกลงไปเตะฟุตบอลใน
สตาร์ลิมปิกใช่ไหม
ยังไงมา
ใช่
รอคอยประโยชน์
เออผมรอคอย topic นี้มากใช่ ก็ผมรอคอยครับก็ปีนี้เนี่ยปีที่แล้วเป็นยังไงปีนี้ยิ่งกว่าปีนั้นแน่นอนใช่ปีที่แล้วยิงไปหนึ่งลูกปีนี้ ฮะ สามลูกครับขอสามลูกปีนี้ขอสามลูกใช่
เราต้องเป็นตัวหลักใช่ไหมคะ
ก็หวังว่านะครับแต่ว่าปีนี้หลายๆคนก็เริ่มเก่ง ปีที่แล้วก็เก่งกันหมดแล้วล่ะใช่แต่ว่าก็ต้องสู้กันในทีมครับเพราะหลายคนก็เก่งเหมือนกันใช่ อะไรนะครับ อยากท้าใครเป็นพิเศษเหรอทีมฝ่ายตรงข้ามมีใครบ้างนะ
แล้วเราอยู่สีอะไร
อยู่สีดำ
เราอยู่สีขาว
อันนั้นท้าโฟร์เลยแล้วกันใช่ปีปีที่แล้วเขาเป็นตัวเต็งของทีมเอ่อ ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วเออสีขาวอะอะไรสักอย่างหนึ่งอะใช่ใช่ก็อยากท้าโฟร์เหมือนกันใช่เพราะเขา
ดวลกันไปเลยไหมคะว่าใครจะยิงได้มากกว่ากัน
อืมก็เดี๋ยวรอดูปีนี้แล้วกันใช่ครับว่า ใครมันจะ top form กว่ากันนะโฟร์นะเอ้ยพี่โฟร์พี่โฟร์ครับพี่โฟร์ครับพี่โฟร์เออใช่
ฝากไว้ตรงนี้นะฝากไว้ตรงนี้นะ
ฝากไว้ครับ ได้ โอเคครับขอบคุณครับ